สวัสดีครับมื้อนี้มาเบิ่งเสียคิดเราต่อรถไถไหม
<chuckles> จ้าเป็นจั่งใดน้อลูกค้ามักบ่มักบ่
โอ้ขึ้นดีแต่ว่า มักอยู่มักอยู่เขาทาอยู่
เน้อเดินชมให้แหน่
เราเห็นฝีมืออยู่ไหม
ค่ะ
อยากได้ก็มาเด้อเนี่ยผมอีกสองอยู่ขั้นหนึ่งเนี่ยมื้อเนี่ย
จ้ะ
มาเบิ่ง
<chuckles>
เดี๋ยวขั้นนี้ละให้เราเฮ็ดเรียบร้อยก่อน
<chuckles>
ราคาก็บ่แพงปานใดกันเองราคาก็ได้
อ่า ราคามันจับต้องได้เนาะตาเนาะ
เออราคาก็พอซื้อพอขายกันได้
อ่า
ต่อรองก็ได้เสียเราบ่ บ่ง่ายอยู่ดอก
<laughs>
นี่แหละโรงงานเราต่อเองประกอบเอง
อืม ล้อนี่ก็สั่งมาแต่โรงงาน
ลอกตั้งมาจากโรงงาน
จ้ะ
นี่ระบบไฮดรอลิกเพิ่นอ่ะ
ของนอกหมดได้วะเต้
ของนอกเขาเรียกว่ามันของระบบให้แรงเนี่ย นี่ชุดไฮดรอลิกเพิ่นอ่ะ
ของนอก
อืม อืม อันนั้นก็พันได้แกะ
เอาอยากได้สนใจก็ติดต่อเรามาเด้อ
เอาไปใส่ละครับ
<chuckles>
นะ
ตามมาแต่ไส
ใช่ ตามมาจากใส่เรื่องถามก่อน
<chuckles>
ผมมาจากขอนแก่นครับ
โอ้
ได้ยินว่ารถเล่า ต่อดีไหมคุณภาพดีก็เลยมาเบิง
อืม เออมาเบิ่งด้วยสายตาแล้วเป็นจั่งใดบาดเนี่ย
มาเบิงสายตาเจ้าของเองเลย
เป็นจั่งใดบาดเนี่ย
เป็นตาเอาอยู่ครับ
อ่า
ของเราดีมีคุณภาพอยู่
ปาน <chuckles>
สินค้าแล้วก็ มีแต่ของใหม่ๆ
นี่ก็ นี่ก็สิไปอันยังกว่าเกษต
ชัยภูมิ
รเกษตรสมบูรณ์
เกษตรสมบูรณ์
เกษตรสมบูรณ์ ชัยภูมิ
ขอนแก่นอ้ออ่อนชัยภูมิโอ้ยหลงสาว มันติดกันเนาะ <chuckles>
อย่างเล่าเนี่ย
อ่า อันนี้ลูกค้าเพิ่นก็นำเครื่องมาให้จ้า
เครื่องมาให้
แต่ว่าเครื่องก็บ่ทันได้ติดอยู่แต่ว่าเดี๋ยวช่างเพิ่นสิ
ที่ว่าติดอยู่หรอ
สิเบิ่งให้อยู่ดอก
ติดบ่ยากดอกเครื่อง
อ่าเพิ่นสิเบิ่งให้อยู่แต่เอาไว้ซะก่อนเนาะเอาไว้ทีหลัง
อืมไว้ที่หลัง
จ้า มื้อนี้เราก็มาขึ้นโครงเรากำลังเฮ็ดอั่น อิหยังก่อนเนี่ย
เฮ็ด เล็ก
ไอ้
กันโค่นมันบังโค่นมัน
อ่าบังโคลน
บังโค่น
โครงโครงบังโคลนจ้า เอา
เอาเบิ่งครับ เบิ่งคักใจก็จะตัดสินใจเอาครับ
<chuckles> อ่า
สีได้ส้มได้ลูกเริ่มลูกเลยเด้อ เสียเล็กสิปักมือ
<chuckles>
ถ้าได้เกียร์ได้แต่ง
แล้วอีกจัก
อีกอาทิตย์เดียวก็เสร็จดอกเขายิ้มเอา
อีกจักเดือนหนึงนี่เขามาเบิ่งสิงามกว่านี้ลืมไปเลยว่าอ้าวมันแม่นรถคันนั้นอยู่บ่ว่าติว่าเด้
อ่า หัวท่านพ่นสีนี่คือ
จ้า <chuckles> อีกจักเดือนเขามาเบิ่งเพราะว่าคันนี้เพิ่น
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
อ่าเพิ่น
โลกสวยด้วยสี
เพิ่นนัดรับพู้นน่ะปีหน้าพู้นน่ะ
อ่า นี่นาคน
จ้า
อืม
ติดเตือนพอดี
จ้าโอเคค่ะคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะขอบคุณลูกค้าเด้อที่รีวิวให้ <chuckles>
ครับ